เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมวันนี้เป็นมงคลข้อที่สามสิบห้าแล้วนะครับ มงคลของเอ่อข้อที่สามสิบห้าจิตของผู้ที่ถูกโลกธรรมทั้งหลายกระทบแล้วไม่หวั่นไหว นะครับ ภาษาบาลีนะครับมงคลข้อต่อไป นะครับมีชื่อว่า พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปตินะครับจิตของผู้ที่ถูกโลกธรรมทั้งหลายกระทบแล้วไม่หวั่นไหว นะครับมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจคำว่าโลกธรรมก่อนนะครับ โลกธรรมแปลว่าธรรมะประจำโลกนะครับ ธรรมะประจำโลกมีอะไรบ้างนะครับมีอยู่ทั้งหมดแปดอย่างก็คือ หนึ่งได้ลาภนะครับสองเสื่อมลาภ นะครับ สามมียศสี่เสื่อมยศ ห้ามีสรรเสริญหกมีนินทาเจ็ดมีสุขแล้วก็แปดมีทุกข์นะครับเรียกว่าเป็น ธรรมประจำโลกที่คู่กันอยู่ตลอดนะครับมีทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะสมัยใดๆนะครับตั้งแต่อดีตนับกี่ล้านปีมาแล้วจนปัจจุบันและอนาคต ธรรมเหล่านี้ก็เป็นธรรม อยู่คู่ประจำโลกของเราตลอดไปนี่ และธรรมเหล่านี้ นะครับมีคุณมีโทษอย่างไรท่านบอกว่า ธรรมประจำโลกเหล่านี้นะครับเป็นธรรมประจำตัวของสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อมีการอยู่รวมกันเป็นสังคมนะครับอยู่จำนวนหมู่มากเนี่ย ธรรมเหล่านี้ย่อมติดตามมาโดยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าการไหนๆคำว่าลาภยศสรรเสริญสุขนะครับเป็นโลกธรรมฝ่ายดีเป็นโลกธรรมที่ คนทั้งหลายเนี่ยอยากได้ยินดีในสิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อได้มาแล้วก็มีความปลาบปลื้มดีใจแล้วก็จะเข้าไปยึดติดในสิ่งเหล่านี้นี่แหละนะครับ แม้คำว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ก็เป็นธรรมที่ตรงข้ามนะฮะตรงข้ามกันนั่นแหละก็คือ ไม่มีใครอยากได้สิ่งเหล่านี้แหละนะครับเพราะว่า เวลาประสบกับสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้เราเกิดความทุกข์ใจ เป็นส่วนมากเลยนะครับ ดังนั้นถามว่าแล้ว ความทุกข์ เพราะเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาหรือทุกข์นี่มาจากไหนนะครับนั่นก็บอกก็มาจากไอ้โลกธรรมฝ่ายดีนั่นแหละไปยึดติดในลาภยศสรรเสริญสุขนะครับเวลาพลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ ก็เลยเกิดความทุกข์เหล่านี้แหละนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับคำว่าลาภหมายถึงอะไร ลาภหมายถึงของที่ควรได้นะครับ หมายถึงสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายปรารถนานะครับว่าโดยธรรมชาติพื้นฐานนะครับเมื่อก่อนก็คือปัจจัยสี่นี่แหละเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับบ้าน นะครับที่อยู่อาศัยนี่แหละนะครับ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะครับแต่ปัจจุบันนี้ คำว่าลาภมีความ หมายกว้างกว่านั้นอีกนะครับหมายถึงปัจจัยที่ห้าที่หกนั่นแหละเดี๋ยวนี้ ได้แก่นะครับ รถยนต์เงินทองต่างๆนะครับแม้แต่พวกสื่อโซเชียลโทรศัพท์มือถือพวกนี้นะครับกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญก็จัดอยู่ในลาภได้นะครับ ดังนั้นใครที่ได้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าได้มาซึ่งลาภนะครับอาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ครับส่วนความเป็นผู้มี บริวารมากนะครับมีความเป็นใหญ่มีตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ก็เรียกว่ามียศนะครับ ดังนั้น เวลาคนอยู่ในหมู่สังคมหมู่มากๆนะครับก็จะมีการตั้งว่าอาคนนี้เป็น หัวหน้าหมู่บ้านคนนี้อ่าเดี๋ยวนี้ก็มีตำระดับตำบลก็มีนะครับพวกกำนันผู้ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอนะครับตลอดจนเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเหล่านี้นะครับการได้ตำแหน่งเหล่านี้เรียกว่าได้มาซึ่งยศนะครับหรือจะเป็น ผู้บริหารบริษัทห้างร้านต่างๆนะเป็นเฒ่าแก่เป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการเหล่านี้เขาเรียกว่ามียศนะครับ หรือแม้แต่ พวกองค์กรต่างๆนะครับเช่นมูลนิธิสมาคมต่างๆนะครับได้ตำแหน่งนายกสมาคมมาก็เรียกว่าได้มาซึ่งยศยศคือตำแหน่ง นายกสมาคมนี่แหละนะครับหรือได้เป็น ประธานมูลนิธิต่างๆนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นยศเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นการได้มาซึ่งตำแหน่งเหล่านี้แหละเรียกว่าได้มาซึ่งยศก็เป็นโลกธรรมฝ่ายดีที่คนส่วนใหญ่ ชอบพอใจแล้วก็ติดข้องอยู่นะครับ ส่วนคำว่าสรรเสริญหมายถึงกิตติศัพท์ที่ดีงามนะครับการกล่าวคำชื่นชมกล่าวคำยกย่อง นะครับอันนี้เรียกว่าสรรเสริญนะครับดังนั้นเรื่องของคำสรรเสริญนี่ก็เป็นธรรมดานะครับถ้าทำอะไรถูกใจชาวบ้านเขาเขาก็สรรเสริญนะครับทำอะไรไม่ถูกใจเขาเขาก็ด่าว่าเอานะครับดังนั้นขณะใดที่ ได้รับแต่คำชื่นชมยกย่องเขาเรียกว่ามีสรรเสริญก็เป็นที่ชอบใจของสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ ส่วนคำว่าสุขหมายถึงความสุขกายสบายใจเหล่านี้นะครับเรียกว่าความสุขนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าส่วนที่เป็นโลกธรรมฝ่ายดีนะครับ ทีนี้ มีโลกธรรมฝ่ายดีก็ต้องมีโลกธรรมฝ่ายไม่ดีบ้างแหละนะครับ คนที่มีลาภนะครับมียศเอ่อเรียกว่ามีทรัพย์สินเงินทองมีตึกรามบ้านช่องใหญ่โต นะครับ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นลาภอันสัตว์ทั้งหลายปรารถนานะครับแต่เมื่อไหร่ที่เสื่อมลาภนะครับเสื่อมลาภก็คือเศรษฐกิจตกต่ำนะครับการค้าประสบขาดทุนผลขาดทุนนะครับ เป็นหนี้ธนาคารก็ไม่สามารถจะผ่อนชำระได้นะครับบ้านใหญ่ๆคฤหัสถ์ก็ถูกยึดไปรถก็ถูกไฟแนนซ์ยึดเป็นต้นนะครับอันนี้เขาว่าเข้าถึงความเสื่อมลาภนะครับ ดังนั้นคนที่ยิ่ง มีลาภมากเท่าไหร่นะครับเวลาเสื่อมลาภ ก็จะทุกข์มากเท่านั้นนะครับเพราะว่า ไปยึดติดในความมีลาภมามากมายฉะนั้นท่านจะบอกว่าคนที่ แม้จะได้ลาภมีลาภมาฐานะ นะครับ จะร่ำรวยยังไงก็ตามนะครับให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรอกว่า สิ่งทั้งหลายนี่นะครับพระเจ้าตรัสว่ามีความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเนาะจะไปยึดว่าเรารวยแล้วเราจะต้องรวยอย่างนี้ไปตลอดชาติเป็นไปไม่ได้นะครับนอกจากคนที่ เขาเรียกฐานะดีแล้วก็มีมี เขาเรียกมีความ ระมัดระวังนะครับไม่เสี่ยงในการทำธุรกิจไม่กู้แบงค์ไม่เป็นหนี้สินใคร ฉันมีธุรกิจฉันก็ทำตามกำลังทรัพย์ของท่านนั่นแหละนะครับแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีบ้างการค้าจะลด น้อยลงนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องถูกใครยึดบ้านยึดกิจการต่างๆอันนี้ก็จะทุกข์น้อยหน่อยนะครับ ส่วนคำว่ามียศมีตำแหน่งโอ้เรื่องตำแหน่งนี่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหัวโขนนะครับใครที่ไปติดเรื่องของยศตำแหน่งหัวโขนนี่นะครับ เมื่อไหร่ที่เสื่อมยศไปนั่นแหละโอ้ยจะเกิดประสบความทุกข์นะครับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างมากเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะไปยึดติดในตำแหน่งเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าคนที่ เขาเรียกมีโยนิโสมนสิการนะครับว่า ยศเหล่านี้ตำแหน่งต่างๆเป็นเพียง หัวโขนที่เราเอามาใส่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นเองสักวันหนึ่งยศนี้ตำแหน่งนี้ก็ต้องจากเราไปนะครับดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า พวกข้าราชการนะครับที่มีตำแหน่งใหญ่ๆโตๆนะครับเวลาไปติดในยศในตำแหน่งว่าพอมียศมากนะครับก็จะมีลูกศิษย์เขาเรียกว่าบริวารมา เอออวย ยกย่องสรรเสริญนะครับ ก็ไปติดสิ่งเหล่านี้นะครับพอหมดตำแหน่งหมดยศเมื่อไหร่นะครับ คนที่เคยมาชื่นชมต่างๆก็หายกันไปหมดนะครับก็ต้องอยู่โดดเดี่ยวนี่แหละนะครับ อันนี้เวลาเสื่อมยศหลายคนก็ จะค่อนข้างทุกข์มากนะครับหรือบางทีนะครับ มียศแล้วก็ไปใช้ยศนั้นในการแสวงหาลาภอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเรียกว่าใช้ยศ ไปแสวงหาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติโดยทุจริตมิชอบนะครับพอถูกจับได้ นะครับบ้านก็ถูกยึดทรัพย์สินต่างๆก็ถูกยึด ยศตำแหน่งก็ถูกปลดออกโอ้โหตอนนี้ลำบากเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความเสื่อมลาภเสื่อมยศนี่แหละมักจะมาคู่กันเสมอ ส่วนคนที่ ได้รับการสรรเสริญมากๆนะครับแล้วก็ไปติดสรรเสริญ ก็จะไม่ชอบให้คนมาตำหนิมาว่าร้ายนะครับ เมื่อเจอคนสรรเสริญก็ชอบใจโลภะก็เฟื่องฟูนะครับพอถูกใครตำหนิก็แฟบเกิดความโกรธไม่ชอบใจ แกมาตำหนิฉันได้ยังไงนะครับ จนบางคนนะครับเคยได้ยินนะบอก ดิฉันนะครับชอบแต่ให้คนมาชมไม่ชอบให้คนติฉะนั้น ถ้ามาชมฉันได้อย่ามาติฉันละกันเออแกก็พูดตรงดีนะ หาดูไม่เลยว่านั่นน่ะเรากำลัง ติดเหยื่อของกิเลสแล้วนะครับกิเลสคืออะไรไปติดในคำสรรเสริญนี่แหละนะครับพอติดในคำสรรเสริญถูกคนเขาตำหนิบ้างก็รับไม่ได้นะครับเกิดความทุกข์ขึ้นมานะครับบางทีถึงกับไปด่าว่าเขากลับก็มีนะพวกนี้ นะครับดังนั้นถ้ามีโยนิโสนะครับว่าเออคำสรรเสริญเพราะเราทำดี กิตติศัพท์ความดีของเราก็เป็นที่เลื่องลือเขาก็รับรู้แค่นั้นเองเราก็ไม่ได้ไปติดในความคำสรรเสริญ เราทำดีเพราะดี นะครับเราทำดีเพราะความดีเป็นสิ่งควรทำ ไม่ใช่ทำดีเพราะหวังให้คนมาสรรเสริญเรานะครับดังนั้นถ้ามีใจ วางใจได้แบบนี้แหละนะครับไม่ติดสรรเสริญแม้คนจะมาตำหนิติเตียน ก็ไม่เกิดทุกข์อะไรกับคำตำหนิเหล่านั้นนะครับกลับจะพิจารณาว่า เอ๊ะคำตำหนิของเขา จริงหรือเปล่าที่เขาว่าเราไม่ดีนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาดูความประพฤติของเราเออมีความประพฤติบางอย่างที่ไม่ดีเราก็ต้องรีบๆขัดเกลาแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมขอบคุณคนที่เข้ามาติเราด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่า เรามีโยนิโสมนสิการนะครับแม้จะเสื่อมลาภเสื่อม ยศหรือจะเจอถูกคนนินทาว่าร้ายบ้างเราก็ไม่ไปทุกข์กับเขา นะครับส่วนเรื่องสุขทุกข์นี่นะครับ คนที่ยินดีติดใจในความสุขกายสุขใจมากๆนะครับก็จะตกเป็นเหยื่อของตัณหาหรือตัวโลภะเจตสิกนี่แหละ นะครับ เมื่อไปติดในโลภะเจตสิกเหล่านี้อำด้วยอำนาจของโลภะนะครับไปติดอะไรก็ไปติดในลาภยศสรรเสริญนั่นแหละนะครับ พอได้ลาภได้ยศสรรเสริญมาก็เป็นเหตุให้เกิดความสุขนะครับสุขกายบ้างสุขใจบ้าง แต่พอ เสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาตอนนี้แหละมาทุกข์เลยนะครับทุกข์กายทุกข์ใจนะครับจนบางคนเครียดจน เส้นเลือดสมองแตกก็มีนะครับความดันโลหิตขึ้นเส้นเลือดสมองแตกเป็นคนอัมพฤกษ์อัมพาตไปก็มีนะครับ ดังนั้นคนที่ เวลาได้รับโลกธรรมฝ่ายดีนะครับแล้วก็มีโยนิโสอยู่บ้างนะครับอย่างปุถุชนอย่างเราๆนี้แหละนะครับ เราก็อาจจะไม่หวั่นไหวในโลกธรรมเหล่านี้ได้บ้างนะครับทำไมบอกได้บ้างเราน่ะทำได้ตอนไหนตอนที่เรามีการเจริญธรรม อันเป็นปฏิปักษ์ต่อโลกธรรมฝ่ายดีนี่แหละนะครับเช่น พยายามหมั่นพิจารณาว่าเราต้องเป็นผู้มักน้อยเป็นผู้มีความสันโดษมีความ มีสติสัมปชัญญะมีโยนิโสมนสิการอยู่บ่อยๆนะครับถ้าขณะใดที่ โยนิโสมนสิการเราเกิดขึ้นนะครับ แม้โลกธรรมฝ่ายดีที่เราประสบเราก็จะไม่เข้าไปยินดียึดติดนะครับ เมื่อเราไม่ไปยึดติดในโลกธรรมฝ่ายดีนะครับในบางโอกาสแม้จะมีโลกธรรมฝ่ายร้ายบ้างเข้ามานะครับก็คือเวลาที่ผ่านนะครับประสบกับความเสื่อมลาภเสื่อมยศนะครับ ถูกเขาติฉินนินทาบ้างอันนี้ เราก็ สามารถที่จะทำใจได้นะครับทำใจได้แต่ก็เฉพาะตอนที่เรามีโยนิโสนะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เรา ขาดสติเผลอสติทำให้อโยนิโสมนสิการมีกำลังขึ้นมาแล้วก็ เราก็ยังทุกข์ได้อีกนะครับเราก็ยังทุกข์ได้เพราะความเสื่อมลาภเสื่อมยศหรือถูกนินทานี่แหละก็เป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ได้อยู่นั่นเอง นะครับดังนั้นก็สรุปว่าสำหรับปุถุชนนี่นะครับ ความไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมเหล่านี้น่ะจะให้ไม่หวั่นไหวโดยเด็ดขาดทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยเพียงแต่เรา ต้องฝึกอบรมบ่อยๆนะครับฝึกอบรมอย่างไรก็คือการฟังธรรมนี่แหละแล้วก็น้อมนำเอาพระธรรมที่เราฟังบ่อยๆนี่นะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันกับเรานะครับให้มีสติมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โลกธรรมนะครับก็จะมา ทำร้ายจิตใจเราได้ยากแค่นั้นเองนะครับ อย่าว่าแต่เราเลยนะครับท่านบอกว่า บุคคลผู้เป็นพระอริยบุคคลนะครับ เบื้องต่ำเบื้องต่ำก็คือตั้งแต่โสดาบันนะครับสกทาคามีเนี่ย แม้แต่พระโสดาบันพระสกทาคามี บางครั้งท่านก็ยังขาดสตินะครับ ยังเกิดความหวั่นไหวในโลกธรรมเหล่านี้ได้เป็นบางส่วนยังไม่สิ้นเชิงนักนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเลยเนาะไม่ใช่ใครอื่นหรอก นางวิสาขานี่แหละนะครับนางวิสาขา หลาน คนโปรดเลยนะครับหลานเป็นที่รักหลานที่น่ารักมากๆคนหนึ่ง ถึงแก่ความตายตั้งแต่ตอนสาวเนี่ยนะครับนางยังถูกโลกกระทำนะครับก็คือความเสื่อมลาภนี่แหละเสื่อมลาภนี่หลานถือว่าลาภนะเพราะว่า หลานสาวคนนี้น่ารักมากเลยคอยช่วยเหลือกิจการงานต่างๆในพระพุทธศาสนานะครับช่วยอุปถัมภ์อุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์ ต่างๆนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจนเป็นที่น่าชื่นชมของนางมากอันนี้ก็ทำให้นางก็ยังไปติดในโลกธรรมฝ่ายดีบ้างนะครับก็คือความน่ารักของหลานคนนี้แหละ พอหลานตายโอ้โหนางถึงกับร้องห่มร้องไห้นะครับ เรียกว่าน้ำตาไหลนองหน้าเลยจน ต้องไปหาที่พึ่งนะครับก็เลยไปเข้าเฝ้าพระศาสดานะครับเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละนะครับ พระเจ้าก็ถามว่า วิสาขาเธอร้องไห้ด้วยเหตุใดเล่านะครับหลานรัก ทำกาละตายจากพระเจ้าข้า แล้วทำไมหลานรักตายแล้ว ต้องร้องไห้ด้วยหลานคนนี้เป็นหลานที่น่ารักมากช่วยเหลือกิจการต่างๆในพระพุทธศาสนาของหม่อมฉันได้อย่างดีหาคนเปรียบได้ยากเลยพระเจ้าข้า ก็เลยรัก รักมากพอเธอตายก็เลยทุกข์มากพระเจ้าข้า นะครับพระเจ้าก็ถามว่า ดูก่อนวิสาขา ถ้าคนในเมืองนี้ทั้งเมือง ดีเหมือนหลานสาวของเธอคนนี้เธอจะรักทุกคนเหมือนรักหลานคนนี้ไหมนะครับนางก็ตอบตรงๆเลยนะว่า ถ้าคนทุกคนในเมืองนี้ดีเหมือนหลานสาวของดิฉันคนนี้ดิฉันรักทุกคนเหมือนรักหลานคนนี้นะครับ พระเจ้าก็เลยถามต่อนะครับว่าดูก่อนวิสาขา แล้วคนในเมืองนี้มีคนตายวันละกี่คน นางก็บอกเออบางวันก็คนบ้างคนหนึ่งบ้างสองคนบ้างบางวันก็ตายหลายคนพระเจ้าข้านะครับพระเจ้าก็ตรัสว่าเออดูก่อนวิสาขาถ้าเธอ นะครับคนในเมืองนี้น่ารักเหมือนหลานเธอทุกคนเธอก็รักทุกคนเหมือนหลานเธอคนนี้นะครับทุกคนเนี่ยแล้วทุกคนก็มีคนตายคนที่เธอรักตายจากเธอไม่ต้องน้ำตานองหน้าอย่างนี้ทุกวันทุกวันหรอกหรือนะครับก็เตือนสตินะว่า ไอ้ความทุกข์เพราะเสื่อมลาภนี่แหละนะครับทำให้เธอเศร้าโศกนี่แหละเพราะเธอไปยึดติดในลาภในความดีของหลาน นะครับ พอเตือนอย่างนี้นางได้สติแล้วนะพระองค์ก็เลยตรัสว่าดูก่อนวิสาขา นะครับความทุกข์มาจากความรักนะครับรักหนึ่งก็ทุกข์หนึ่งรักสิบก็ทุกข์สิบรักร้อยก็ทุกข์ร้อยถ้าไม่ต้องรักนะครับไม่มีความรักเลยก็ไม่ต้องทุกข์เพราะรักนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือพระองค์ทรงตรัส ว่าไอ้ความเสื่อมลาภเนี่ยทำให้เกิดทุกข์นะครับถ้าเราไม่ไปยึดในลาภเหล่านี้ เราก็ไม่ต้องทุกข์นางก็ได้สติแล้วก็หายเศร้าโศกในคราวนั้น นะครับ ดังนั้นเราก็เห็นได้ว่าแม้พระอริยบุคคลเบื้องต่ำก็ยัง มีความหวั่นไหวในโลกธรรมเหล่านี้อยู่บ้างแต่ก็ พูดจริงๆก็น้อยกว่าปุถุชนอย่างพวกเราเยอะเลยนะครับ ถ้าสูงกว่านั้นล่ะระดับพระอนาคามีล่ะพระอนาคามีนี่ไม่มีกามราคะแล้วนะครับท่านประหารกามราคะโดยเป็นสมุจเฉทประหารไปแล้วฉะนั้น เรื่องความรักต่างๆเหมือนพระโสดาบันไม่มีนะครับท่านทำลายหมดแล้ว ดังนั้น เมื่อว่าโดยลักษณะนี้นะครับพระอนาคามีก็น่าจะหมดความยินดียินร้ายในโลกธรรมฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีนะครับแต่ท่านก็บอกว่าอืมจริงๆแม้แต่พระอริยบุคคลระดับขั้นอนาคามีท่านก็ยังมีความหวั่นไหวอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับหวั่นไหวส่วนใดนะครับก็คือ พระอนาคามีเวลาท่านได้ฌานบรรลุสำเร็จฌานไม่ว่าจะเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานก็แล้วแต่นะ ท่านก็ยังมีความยินดีติดใจในฌานที่ท่านได้นั่นแหละนะครับที่นั่นเรียกว่ารูปราคะหรืออรูปราคะ การยินดีในฌานสงเคราะห์เข้าในลาภนะครับก็คือมีความยินดีในลาภในส่วนที่เกี่ยวกับฌานที่ท่านได้นั่นเองนะครับก็นับเนื่องว่าท่านก็ยังมีความหวั่นไหวอยู่ในโลกธรรมฝ่ายดีบ้างนะครับก็มีความยึดติดนี่แหละ เพียงแต่ว่า มีความพิเศษนิดหนึ่งนะครับท่านมีโลกธรรมฝ่ายดีท่านยังยินดียึดติดนะแต่ว่า เป็นเขาเรียกโอกาสดีนะที่ท่าน ได้ลาภมาแล้วโอกาสที่ท่านจะทุกข์เพราะเสื่อมลาภไม่มีแล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า พระอนาคามีเนี่ยท่านละกามราคะเป็นสมุจเฉทเลยนะครับแล้วไอ้ตัวกามราคะนี้ว่าโดยความเป็นปฏิปักษ์นะเป็นปฏิปักษ์กับตัวเอกัคคตาคือตัวสมาธิ โดยตรงเลย ดังนั้น เมื่อพระอนาคามีท่านละกามราคะเด็ดขาดนะครับไอ้กำลังสมาธิ ระดับฌานของท่านน่ะจะไม่มีข้าศึกที่จะมาคอยรบกวนทำลายนะครับดังนั้น พระอนาคามีนะครับจึงไม่มีโอกาสที่จะเกิดความทุกข์เพราะความเสื่อมลาภหรือทุกข์เพราะฌานเสื่อมเพราะว่า ฌานที่ท่านได้ยังไงก็ไม่เสื่อมโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ แม้ท่านจะไม่มีโลกธรรมฝ่ายฝ่ายไม่ดีนะครับแต่ท่านก็ยังมีโลกธรรมยินดีติดโลกธรรมในฝ่ายดีอยู่เล็กน้อยนะครับ และสรุปและใครล่ะที่ ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งหลายโดยสิ้นเชิงนะครับท่านก็บอกก็ได้แก่พระอรหันต์นั่นแหละนะครับเพราะว่า พระอรหันต์นั้นย่อมไม่มีความหวั่นไหวใดๆโดยประการทั้งปวงนะครับ ดังนั้นในมงคลข้อนี้ ท่านประสงค์เอาความไม่หวั่นไหวโดยประการทั้งปวงโดยสิ้นเชิงนะครับก็คือ คำว่าจิตไม่หวั่นไหวในที่นี้ท่านมุ่งเอาเฉพาะจิตของพระอรหันต์เท่านั้นนะครับ ข้อนี้สมจริงดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า เสโลยถาเอกะคโน วาเตนะนะสมีรติเอวังนินทาปะสังสาสุ นะสมินชันติ ปันดิตานะครับแปลว่าเปรียบเหมือนว่าภูเขาศิลาแท่งทึบอันเดียวย่อมไม่สั่นคลอนเพราะแรงลมฉันใด บัณฑิตได้แก่พระอรหันต์ทั้งหลายนั้นก็ย่อมไม่หวั่นไหว เพราะคำนินทาและคำสรรเสริญเป็นต้นฉันนั้นดังนี้แลนะครับ ดังนั้น ก็ในพระคาถานี้คำว่าบัณฑิตทั้งหลายพระองค์ทรงประสงค์เอาเฉพาะพระอรหันตขีณาสพทั้งหลายเท่านั้นนะครับ ดังนั้นความไม่หวั่นไหวในโลกธรรม นะครับจึงจัดว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ฟังนะครับยังมีความหวั่นไหวอยู่ในโลกธรรมฝ่ายดีและฝ่ายร้ายมากไหมนะครับ ถ้ามีนะครับก็หมั่นมีโยนิโสบ่อยๆนะครับว่าสิ่งใดที่ได้มาแล้วจะไม่พลัดพรากจากเราย่อมไม่มีไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญหรือสุขนะครับก็จะทำให้เราไม่ไปเกาะเกี่ยว กับโลกธรรมฝ่ายดีมากนักเมื่อเราไม่เกาะเกี่ยวกับโลกธรรมฝ่ายดีมากนักเวลาเราไปเจอโลกธรรมฝ่ายไม่ดีคือความเสื่อมลาภเสื่อมยศนะครับถูกนินทาหรือประสบความทุกข์เราก็จะไม่ทุกข์มากนะครับอ่ะเวลาก็หมดลงพอดี ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด นะครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ